โอ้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 ปลาอะไรครับปลาอะไรกระโดด แม็กไปช่วยไล่ตีนไปช่วยไล่ตีน แล้ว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 งมก่อนงมก่อนโอ้โอ้ โอ้ปากนี้นี่ร่วมๆยี่สิบกว่าตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพบกับผมช่างณเดชน์จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ คืนนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ย ไปทอดแหตอนกลางคืนกันนะ ไปกับพานมิตรกับแม็กเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมต้องมาเปิดคลิปอยู่คนเดียวเนี่ยเพราะว่า แม็กกับพานมิตรเนี่ยเขาไปกันก่อนเนาะไปกันตั้งแต่ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะ ส่วนผมเนี่ยจะตามไปเนี่ยตอนนี้น่าจะสองทุ่มกว่าๆเกือบเกือบสามทุ่มแล้วนะครับ เพราะว่าที่ตามไปทีหลังเนี่ยผมก็ติดภารกิจตัดต่อคลิปวิดีโอนะแล้วก็ลงให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ดูกันนะครับก็เลยจะตามพวกเขาไปทีหลังนะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะว่าทั้งสองคนเนี่ยได้อะไรกันแล้วบ้างแล้วก็จะหมานไม่หมานนะครับคืนนี้ ตามไปกันเลยครับ มาถึงจุดที่ พานมิตรกับแม็กที่เขามาล่วงหน้าเนี่ยมาจอดรถไว้แล้วนะผมมาจอดคู่นะครับ สองคนเขามากันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นี่ฝนก็ตกลงมา แทบทุกวันเลยนะน้ำในอ่างก็ เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ยจากจุดที่เดินเนี่ย เป็นมืออ่างนะตอนนี้ก็ เริ่มมีน้ำดันขึ้นมาแล้วครับ อ๋อนู่นครับ เห็นไฟสองดวงอยู่ไกลๆนู่นนะ <laughs> ไกลถึงแล้วฮะ นี่ มากันแล้วนะ ดูครับเหล่าในพานนะ หนีมาก่อนนะเป็นไง อุ้ย ครึ่งกระป๋องเลยอ่ะ โอ้ นี่กุ้งด้วยครับ โอ้แต่โดนตะกับใหญ่ๆนี่เยอะมากๆเลยนะ
กับล้วน
โอ้โหโคตรหมานนะครับ โอ้โหพลาดเลยผมมาช้านะมัวแต่ตัดคลิปอยู่ครับ นี่เดี๋ยวเปิดออกมาดูกันหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับนะเดี๋ยวเราทอดกันอีกนะครับ พอดีผมตามมาสมทบเนาะ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งกัดนี่
เนี่ย
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยเอาเอาไฟออกหน่อยแม็กเอาไฟออกหน่อยอ่ะดูกุ้งหน่อยดูกุ้งหน่อย
สองตัว
กุ้งมาเออนี่ครับ โหกุ้งแม่น้ำตัวเบลเลอร์เลยนะ นี่ครับ หมายอ่างเก็บน้ำเหมือนเดิมนะนี่ได้กุ้งนี่ถือว่า โอ้ โคตรดีใจอะฮะนี่ปลาตะกับดู โอ้โหใสฝ่ามือเลยครับนี่ เนี่ยครับฝนมันตกลงเยอะครับแล้วปลามันเริ่มจะขึ้นมาเล่นน้ำแล้วนะ ตะกับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ มีอะไรอีกไหม
อืมอืมอืม
โอ้ยดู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  มีของที่ มีของพิเศษอีกนะ ดูนี่นี่กุ้งอีกตัวนึงอะ
ไอ้เบ็ด
โอ้โหตัวนี้โคตรใหญ่เลยครับ นี่ แต่กุ้งกี่ตัวแม็ก
สองตัว
กุ้งสองตัวเนี่ยพอมือเลยนะสองตัวเนี้ยครับ โอ้ย แหม
เหลือกลับล้วนเลย
เสียได้นี่นี่ได้ปลาบูตวงนะ นี่ครับ โอ้ ยังทันครับเนาะแต่ว่าตะกับเนี่ยสุดๆเลยนะตัวใหญ่มากๆนี่ครับ โอ้เดี๋ยวยังไปดูกันต่อเนาะเดี๋ยวลังทอดอยู่นะครับ ลองตามมาดูนะครับหลังจากที่ ช่างณเดชน์ตามมาสมทบนะ จะหมานไหมฮะ <laughs> ไปแล้วครับ
ลอยลอย
ค้างป่าผักบุ้งนะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับก็ มีพวกปลาฝูงปลาเนี่ยเข้าฝั่งเข้าตลิ่งนะกลางคืนนะครับ คืนนี้เลยโดนปลาตะกับ เพียบเลย ภาษาตราดคำว่าเพียบเนี่ยก็คือมากนะครับเยอะอะ <laughs> เยอะมากก็คือเพียบเลย ดูนะ มีไหมครับปากนี้
เงียบกริบเลย
เงียบปะ ไม่เพียบเลยใช่ไหมเงียบเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรสักกระตวง
โอ้ ในพานเดินไปหาหมายแล้วนะ หมายที่เราเล็งเนี่ยช่วงน้ำเริ่มดันขึ้นอย่างเงี้ยก็คือ ที่ที่มันเคยแห้งเป็นเกาะเนาะแล้วก็มันมีป่าหญ้าพอน้ำท่วมป่าหญ้าเนี่ย ปลามันจะเข้ามา ซุกอยู่ตามป่าหญ้าแบบนี้เนาะ ดูนะ เล็งหมายป่าหญ้าแล้วก็จะค่อยๆกระตุกสาวๆแบบนี้นะครับ ตะกับเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ตาม เขาเรียกว่าอะไรป่าหญ้าที่น้ำท่วมถึงอย่างเงี้ยเนาะ นี่นี่นี่เห็นตัวแล้วครับนั่นนั่นนั่น โอ้มีหลายตัวอยู่นะปากนี้
ติดยา
อืม เดี๋ยวดูนะว่าจะได้สักกี่ตัวครับ ในพานชักออกไปข้างนอกแล้ว พอหลุด พอกระตุกกระตุกพอหลุดหญ้าเนี่ยก็ค่อยๆ ขยับตีนสาวเรื่อยๆนะ มาลุ้นกันนะครับ ปากนี้นี่โดนแน่ๆฮะแต่ว่า จะมากจะน้อยเนี่ย มาแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ก็มีอ่ะโอ้ย นี่ โอ้โห นี่ครับตะกับ โอ้โหไซส์ใหญ่ๆเยอะเลยครับ โอ้หมานนะแบบนี้นี่ โอ้ เดี๋ยวเลือกแต่ตัวใหญ่ๆที่สวยเนาะเล็กๆปล่อยทิ้งไปนะครับ นี่ ปึ๊บนี่ อย่างเล็กอย่างนี้เดี๋ยวเราปล่อยไปครับเนี่ย เลือกแต่ใหญ่ๆอย่างเดียวฮะ
เขาไหนออกกูไหนวะเนี่ย
<laughs> ปากนี้นี่โดนหวานเลยครับนี่ วันนี้พามาทอดแหแบบ พีคๆกันวันหนึ่งนะ
เอาปะเนี่ย
โอ้ใหญ่เอาเอาไซส์เอาใหญ่อยู่นะ
เอา อันนั้น
เอาได้เอาได้ใหญ่
เอาได้
อืมครับ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยปล่อยไปนะ <laughs> พานมิตร สไตล์พานมิตรนี่ ถ้าไม่ได้ไซส์นี่ไม่แตะเลยนะ <laughs> ปลาตะกับนี่ปล่อยหมดนะครับเนี่ยเนี่ยได้แม็กซ์ครับ
ปล่อยหมดเนี่ย
กลับปลาเสร็จก็ไปต่อนะครับ นี่ครับ วิธีสังเกตหมายเนี่ยก็คือ มองดูต้นหญ้าที่มันเคลื่อนไหวอะนะมันก็จะมีฝูงปลาเนี่ยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆนะครับแล้วก็เลือกทอดเอาเนาะ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่า เวลาเรายืนมองอยู่เนี่ยเราเห็นตัวปลาเลยนะ แล้วในพานก็ขึ้นลำรอครับเนี่ย พอได้จังหวะก็ซัดตุ้ม
หลบต้นไม้เลย หลบไม่ได้นี่ตรงนั้น
ดูนะครับดูพานมิตรนะเห็นแล้วครับ ไปแล้วนู่น ทีนี้ก็ค่อยๆไล่ตีนนะ มาดูกันครับปากนี้นี่ โอ้โหเห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วนู่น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  นู่นนู่นนู่นครับ อ่ะมาแล้วครับลากมาแล้ว ทอดแล้วลากทอดแล้วลากนะ เพราะบางตัวมันก็ยังไม่เข้าเผานะครับ จะยกเลยไม่ได้เนาะค่อยๆลากมาก่อน
บางทียกปั๊บหลุด
<laughs> ไปนะฮะนู่น นู่นครับ
โอ้เดิน
โอ้ นี่ฮะนี่ โอ้โห แต่ละตัวสวยๆ <laughs> ดิดน้ำเข้าหน้านะ อุ้ย
โอ้
ปลาตะกับเนี่ยทางตราดเรียกนะว่าปลาตะกับแต่ว่า
ผักของหมดเลย
ทางอีสานอย่างที่ผมเคยบอกไปได้หลายคลิปเนาะผมก็ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนี่ยบอกนะครับว่า เรียกปลาหมอช้างเหยียบบ้างเนาะ ปลากาปลากาบ้างอย่างนี้เนาะ เอ๊ะจำไม่ได้ว่า ทางใต้เนี่ยเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางใต้บอกหน่อยนะครับว่าปลาตะกับเนี่ยเรียกเหมือนกันหรือเปล่าเรียกว่าอะไรเนาะ
ปล่อยน้ำโต
นี่ครับ เหลือแต่ตัวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูอย่างที่ปล่อยนะเนี่ย พอดีพอเราได้ปลาใหญ่มากๆเนี่ยอย่างพวกนี้เนี่ยความจริงมันก็ใช้ได้แต่ว่า เราก็เลือกที่จะปล่อยมันก่อนเนาะเพราะว่า เลือกตัวสักประมาณฝ่ามือฝ่ามือนะครับ ขึ้นลำอีกแล้วนะ <laughs> คืนนี้นายพรานหมานหน่อยนะ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับจับภาพเกือบไม่ทัน โอ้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 ปลาอะไรครับปลาอะไรกระโดดโอ้ดูดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม็กไปช่วยไล่ตีนไปช่วยไล่ตีน แล้ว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 งมก่อนงมก่อนโอ้โอ้โอ้
ไปไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ไล่ตีนก่อนไล่ตีนก่อนเดี๋ยวตีนเปิดหาย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่ได้ตีนแข็ง ดินแข็งดินแข็งดินแข็งจับไม่ได้
โอ้โอ้โอ้แต่ปลาตะกับตัวใหญ่ๆเลยครับอยู่ในแหนี่
ไหนวะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เอ๊ะแต่นี่มันไม่จมอ่ะ
โอ้ตีนถ้าตีนเปิดปลาช่อนมันจะมุดอะครับ
ทำไม่นอน
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่อยู่อยู่
อ๋อจับเลยจับเลยงมไม่งมเลย
คูบเลย ดุก ดุกวะทำไมไม่คูบอ่ะ
งมจับตัวเลย
ดุกมั้ง เฮ้ยท่าน
เฮ้ย
บุบเลย
จับเลยเออ
รู้เปล่า เออ
อยู่ไหม โอ้แม็กจับอยู่แล้วนะ อ่ะนู่นโอ้ย
ใช่
ดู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  เดี๋ยว โอ้โหใสใช้ได้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาถุงอวนก่อนนะ
เออเพิ่งมา
เอาอย่างนั้นเลย
เออ
เอา
ทำไมงั้นสงสัยจะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่
เฮ้ย เข้าเปล่า อืมเข้า
เดี๋ยวเราค่อยไล่กระตุกปลาตะกับใหม่นะเดี๋ยวปลาช่อนออกก่อนครับ
อืม
นี่เด็ดแล้วครับคืนนี้ <laughs> โอ้กระโดดแหแทบแตกนะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวพานิดไล่ สาวแหนั่นเนี่ยมาดูกันฮะนี่ในถุงอวน นี่โดนปลาช่อนใหญ่หนึ่งตัวครับ ตรงไหนที่มันติดไม้ค้างไม้เนี่ย ก็ต้องค่อยๆนะครับช่วยกันไล่ตีนเนาะ ไม่งั้นไม้เปิดตีนเปิดเนี่ยปลาก็ออกนะ
ลากเอา อืม ลายไปก่อน
มาอีกแล้วฮะ <laughs> เรานั่นนั่นนั่นดิ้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 น มาดูนะหลังจากโดนปลาช่อนไปตัวหนึ่งแล้วนะ ปากนี้นี่ ได้ปลาอะไรบ้างนะครับ
ลากยาวๆ
<laughs> ลากขึ้นบกนะ นี่ครับ โอ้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 ตัวใหญ่ๆเลยครับ
มาคนน้ำ เข้าหน้า
นี่ครับโอ้ เยอะเหมือนเดิมฮะ โอ้ปากนี้นี่ร่วมๆยี่สิบกว่าตัวครับ
ใหญ่ล้วนๆเลย
แต่ใหญ่ๆเนี่ยดู
มีปล่อยได้ไม่กี่ตัว เอาไหม เอา
เอาใหญ่อยู่
อย่างนั้นเอาหมด ไปไปตัวนั้นฮะ
เนี่ยอย่างนี้ปล่อยไป อ๋อ กระโดดอยู่ข้างๆน้องเนี่ยฮะ อู้นี่นี่แม็กโชว์ตัวนี้หน่อย นี่นี่ ดูโอ้โหดู เอาไฟออกเอาไฟออกเลยไม่เห็นอ่านี่นี่นะครับโอ้โห เลอะเลยนะ คืนนี้นี่ เป็นอะไรที่หมานสุดๆใน เอ่อหมานสุดๆฝ่าทุกๆคลิป ที่เคย พามาทอดแหนะ ปลาตะกับนี่เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยปลานิลใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้แล้วเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลาตะกับปลาขี้ขมนะครับที่จะเยอะเนาะช่วงนี้ อันไหนแบแบมือหน่อยที่จะไปปล่อยอันไหน <laughs> ฟานมิตร นี่ฮะ ถ้าหน้าฝนจริงๆน้ำเต็มจริงๆเนี่ย เวลาตกเนี่ยได้ไซส์ขนาดนี้นี่โคตรดีใจแล้วนะพาน <laughs> หายากนะช่วงนั้นเนี่ยเอาละแต่ว่า
เอาหมดเนี่ยตานั้นแหละ
เออช่วงนี้เนี่ยมันหาง่ายก็เลือกใหญ่ๆก่อนเนาะแล้วเล็กๆเราปล่อยมันไปนะครับ
ปล่อยไปเดี๋ยวรอเอาไปตก
<laughs> รอรอตก
รอตก
รอไปตกเลย
อืม
โอเค ไปต่อครับ ผ่านเล็งอีกแล้วครับ ไป ตูมครับมูน
เข้าใกล้ไม่ได้เลย ใหญ่ๆสองตัว
ดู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 ปากนี้ครับ
โอ้จะว่าน้อยๆก็เต็มกันเลย
<laughs>
เต็มแหงกันเลย
โอ้ดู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 นู่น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 
ว่าน้อยๆก็
ไปอีกแล้วครับ โอ
ว่าน้อยๆก็ไม่ใช่
้ ปากนี้พอมีตัวนะ <laughs> ตามในพานขึ้นบกอีกแล้วนะ
เดินจะเดินเรื่องดีๆแล้ว
นี่ครับ
แต่ว่าน้อยก็ไม่น้อยไง
ไม่น้อยฮะ <laughs> อย่างนี้นี่ บานเลย
นี่ขนาดว่าน้อยนะเนี่ย
<laughs>
สี่ทีนี่กินทั้งครอบครัวแล้วนะ
เดี๋ยวเพิ่งโยน
ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวขอบไปทีเดียว
โยนไปหลังหลัง จะโยนไปข้างหน้าเดี๋ยวพายผมนี่วิ่งหมด จุดนี้เล็กเยอะว่ะ
เนี่ยชุดที่กองกองเนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้หมดเลยนะ มีตัวเนี้ยตัวงับใหญ่ อ่ะสองตัวนั้นแต่เอามาเนี่ย ปึ๊บอ่ะ เนี่ยสองตัวนั้นก็ได้ โตแล้วตอนนี้ก็
ต้องได้กลับในตำนานนี่ เห็นนี่แบบ ตัวครึ่งโลครึ่งโลไง
หมดครับที่เหลือนี่
นี่ก็ปลานิล
สิบกว่าตัวเนี่ยเดี๋ยวปล่อยหมดเลยนะ <laughs> หอยเชอรี่เอาไปหน่อย เดี๋ยวไปใส่รอบ นี่ หอยเชอรี่ก็เยอะนะครับนี่
นิดหัวแหลมหน้าเลย
โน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  เดี๋ยวให้ในพานเลือกนะ ตรงไหนดีฮะ เลือกแล้วครับนายพราน โน่น
แต่ที่ โอ้จริงหมดเลย อย่างมันโอ้ย
ถ่ายแล้วพี่
เยอะไหม
ถ่ายเลย
โอ้นี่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 มาอีกแล้วครับ ภาพซ้ำนี่สี่ห้ารอบแล้วนะ <laughs> ทอดลากทอดลากกันอยู่เนี่ยฮะ นี่ครับ นี่
อุ้ย
นี่
กุ้งด้วยเนี่ยให้กุ้งนะหัวมัน
โอ้
เปลือกมัน
นี่นี่นี่ หัวกุ้งนะฮะมันเลอะเลยตัวลอกคราบไปแล้วมั้งครับ นี่ ปากนี้ก็ได้ หลายตัวนะ นี่ฮะ ดูไซส์ พานมือหนึ่งก็ เล็งหมายอยู่นั่นครับ พานมือสองก็นี่ เตรียมสตาร์ทวิ่งช่วยตะครุบอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เป็นทีมเวิร์กนะ หากินตามวิถีนะครับ ได้หมายอีกแล้วครับ ไป ไปอีกแล้วครับ <laughs> นี่ ในพานบอกเห็นปลาช่อนด้วยนะ
ตัว
แต่ว่าไม่ทันนะฮะ
โดดออกไปก่อน
แต่ตะกลับก็พอได้ตัวอยู่นะ
ไปทิ้งอ่ะ
ปับครับ นี่ฮะ
ผมไม่เอา
จะปล่อยนี่มันปลดยากจริงนะ
เลือก เลือกเลือกเลือกปลดตัวใหญ่ๆก่อนก็ได้เดี๋ยวจะได้ตัดคลิปออก ตัวเล็กๆเดี๋ยว ไม่ต้องถ่ายละเยอะละ เขารู้แล้วว่าเราปล่อยจริง <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป
ถ่ายอยู่บ่เนี่ย
นี่ฮะเรียบร้อยละที่เหลือปล่อยเนาะ ไปครับ ดูนะ
เดี๋ยวดูมีอะไรบ้าง
ปากนี้เป็นไงฮะ
เงียบกริบนั่ง
เงียบป่ะ ตรงนี้น้ำลึกอะฮะ มองไม่เห็นตัวปลาเนาะแต่ว่า ก็หวานซุ่มไป ไม่ได้ครับ
ขากุ้งเปล่า
<laughs> ปากนี้ ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเลย
ถือว่าล้างแหนะ กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชั่งดูนะ คืนนี้ครับนี่ กะละมังเนี่ยประมาณแปดขีดเนาะ เรามาดูนะ โอ้เกือบเก้ากิโลกับแปดกิโลแปดโอ้รวมๆแล้วน่าจะแปดกิโลอะครับ เกือบไม่ถึงสิบนะนี่ ตะกลับทางนั้นเลยนะเดี๋ยวมาเทออกดูกันนะครับ คัดแต่ตัว ไซส์นี่โตๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ก็เล็กๆเนี่ยถ้าให้เอามาจริงๆเนี่ยก็จะประมาณ อีกครึ่งหนึ่งเท่านี้ฮะ ปล่อยไปเยอะมากๆครับ นี่ครับโอ้ยเดี๋ยว โอ้โห นี่อะครับ ค้อนกระมังใหญ่อะเนี่ย ตะกับแทบจะล้วนๆแล้วนะได้ปลาอื่นมานิดหน่อยนะครับ โอ้ และไซส์เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย คัดมาแบบ ใหญ่ๆเลยครับนี่ สวยมากครับนี่ ก็เนี่ยนะครับได้ปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆนะสองตัวนะครับ โอ้เท่านี้ก็ชื่นใจแล้วนะ นี่ครับตัวนี้โคตรใหญ่เลยเนี่ย แล้วก็ปลาบูไซส์สวยเลยนะครับตัวหนึ่งนี่ เนื้อดีมากๆนะผมบอกตลอดนะครับใครยังไม่เคยลองกินปลาบูเนี่ย จะเสียใจนะถ้ามัวติดแต่อยู่ละครเรื่อง เขาเรียกอะไรอะ ปลาบูทองเนาะหลายๆคนผมถามมานะที่ไม่กินปลาบูอะเพราะว่าละครเรื่องปลาบูทองนะครับเมื่อก่อนผมก็เป็นนะ แต่พอได้กินครั้งนึงเนี่ยโอ้โห คิดเลยครับว่า ชีวิตนี้พลาดปลาเนื้อดีๆแบบนี้มาได้ยังไงครับเนี่ย ถ้าเอาให้จริงเนี่ยปลาพวกนี้เนี่ยเป็นปลาส่งออกราคาแพงมากๆนะ แถบสิงคโปร์มาเลจีนเนี่ยโอ้โหเป็นที่ขึ้นชื่อเลยนะครับปลาบูนี่ แต่ในประเทศจะบริโภคน้อยเนาะแล้ว นี่ได้ปลานิล ตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็เป็นปลาตะกับเนาะรวมๆแล้วก็ประมาณแปดโลครับคืนนี้ อ่ะโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ